สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับวันที่ วันที่ ยี่สิบ นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะของวันที่ สิบเก้า นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นครับจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะสำหรับนิเคอิเช้า vip นะครับผลออก ห้าสองห้าเจ็ดสอง ผมเขียนไปด้านล่างเนาะ นะครับ ออกห้าสองห้า เจ็ดสองผมจับให้ผิดตัวเนาะวันนี้นะครับสำหรับ แนวทางนิเคอิเช้า vip นะครับแต่ว่าใครจับเลขสอง ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แต่สามไม่มาเนาะ สามหลุดนะครับ ส่วนท่านที่ใช้ชุดวินนะครับชุดวินก็ไม่ต้องพูดหรอกเนาะนะครับก็ถือว่าสองตัว บนล่าง สองห้ากับเจ็ดสองนะครับ ก็จับไปที่สามเนี่ยติดอยู่ที่สามเจ็ด สามเจ็ดกับสามห้า ถ้าเข้าก็จะเข้าสองห้า แล้วก็เจ็ดสอง แต่ผมไปจับตัวผิดนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะส่วนท่านใดที่ ใช้ทั้งสองตัวนะครับวิ่งรูดทั้งสองตัวก็มีโอกาสได้นะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกัน นะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับ นิเค นิเคบ่าย vip นะครับบ่าย vip ผลออก สองศูนย์ห้าหนึ่งแปดนะครับ สองศูนย์ห้า หนึ่งแปด นะครับก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับในชุดวิน ก็มีเลขศูนย์ตัวเดียวก็มีเลขหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์นะครับ ก็ถือว่าวิ่งโลดหลุดเนาะหลุดไปแต้มหนึ่งนะครับก็จับให้สี่ศูนย์ออกห้าศูนย์ ครับก็ถือว่าแนวทางก็เช้าก็เข้าเนาะนะครับส่วน บ่ายหลุดนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ ยี่สิบ นะครับ ครับวันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับก็สองแนวทางครับเป็น นิเคอิเช้า vip แล้วก็ นิเคอิบ่าย vip กับสองแนวทาง ครับก็มาดูตอนเช้าก่อนเนาะนะครับเช้าวันนี้ ชุดวินผมให้ที่ สองสามห้าหกเจ็ดนะครับ สอง สาม ห้า หกเจ็ด นะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ สองกับสาม สองกับสาม เน้นในที่เลขสามนะครับ ก็จับสามห้า สองมันจะมาอีกไหม นะครับ ก็ยังติดสองอยู่นะครับก็ยังมีโอกาสมานะครับแต่ผมเน้นในที่เลขสามนะครับ จะเป็นสามห้า สามหก แล้วก็สามเจ็ด ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมจะไปที่ จะไปที่ศูนย์สามห้ากับศูนย์สามหกนะครับ สองชุด สามตัว เลขเด่นเน้นที่เลขสามนะครับใครชอบเลขสองจับเลขสองนะครับเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ตัวหลักๆนะครับที่เน้นได้ก็คือน่าจะเป็นสามห้าเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอไปกับสามหกนะครับ ชุดนี้นะครับสามหก ก็เอาไปตัดเล่นได้นะครับ ต่อไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย vip นะครับชุดวินผมให้ที่ หนึ่ง สอง หก แปด เก้า ส่วนเลขเด่น ไปที่หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับ ก็เจาะไอที่สอง เน้นในที่เลขสอง จะเป็นสองหก สองแปด สองเก้า สามตัวผมจับให้ที่ หกสองเก้า ห้าสองเก้า ส่วนท่านได้ถ้าพรุ่งนี้นะครับถ้าพรุ่งนี้ปกออกท่านก็สามารถเอา เลขเด่นไปวิ่งไปรูดได้นะครับปก นะครับบางทีเช้าวีอาจจะ ไม่มาอาจจะไปปกก็ได้นะครับก็ ถ้าใครเล่นเนาะหรือว่าจะใช้เลขเด่นมาด้วยกันนะครับเลขเด่นด้วยกันมันก็มีสามกับสองนี่แหละ หนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับเห็นไหมครับจะมีสามเจ็ดอยู่หนึ่ง ถ้าใครเล่นหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ด นะครับตัวเดียว เพราะมันเป็นเลขเด่นนะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือสองเก้านะครับสองเก้าก็ระวังสองหกนะครับ สองหกมันก็จับให้แล้วเนาะนะครับก็ไม่ต้องระวังแล้ว สองหกสองแปดสองเก้านะครับ ครับก็มีแค่นี้เนาะนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ ใครที่รับแนวทางนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดจะให้โชคดีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ